ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่สุราษฎร์ธานีนะคะเตรียมใช้พรบควบคุมอาคารและผังเมืองมาบังคับใช้แก้ปัญหากันในระยะยาวด้วยค่ะ ในการประชุมคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติที่ทำเนียบรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีได้ย้ำนะคะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดมีความสำคัญในการแก้ปัญหาระดับพื้นที่นอกจากความช่วยเหลือระยะเร่งด่วนแล้วรัฐบาลจะเร่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมระยะยาวในพื้นที่ภาคใต้อย่างเช่นการทำพนังกั้นน้ำฟลัดเวย์ขุดคลองเพิ่มและอาจต้องใช้พรบควบคุมอาคารและผังเมืองเข้ามาแก้ปัญหาค่ะหากบ้านเรือนหรือพื้นที่การเกษตรขวางทางน้ำก็ต้องย้ายกันออกนะคะพร้อมก็ขอด้วยว่าอย่าต่อต้านเพราะว่าทั้งหมดต้องอาศัยความร่วมมือค่ะ
นะบางคนก็อยู่ไปทำสวนปาล์มสวนอะไรต่างๆด้วยในพื้นที่ที่ไม่ถูกต้องนะ เนี่ยการแก้ปัญหามันซ้ำซ้อนแบบทับซ้อนกันอยู่แบบนี้นะ จะต้องแก้ให้ได้นะครับวันนี้ก็เอามาหารือกันในตรงนี้อยู่แล้วเรื่องผังเมืองเรื่องการพรบการบังคับใช้ ก่อสร้างอาคาร นะเหล่านี้ทั้งหมดต้องแก้ไขทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นตามแนวทางที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงห่วงใยมาทั้งหมดเรานำสู่การปฏิบัติทั้งหมด โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการนำแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าซึ่งทรง ทรงทรงมีพระดำริไว้แล้วนะมีหลายโครงการนะครับอันนี้อยู่ที่กระทรวงเกษตรกรมชลประทาน ก็จะมีการรื้อฟื้นแผนต่างๆนั้นขึ้นมาทำในส่วนที่ยังไม่ได้ทำหรือทำแล้วยังไม่เสร็จสิ้นก็จะทำให้เสร็จนะครับให้ได้
ในที่ประชุมนะครับก็พบว่าพื้นที่ซึ่งมีสิ่งก่อสร้างกีดขวางทางน้ำนั้นมีจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่งใน สิบสอง จังหวัดภาคใต้นะครับต้องปรับปรุงอย่างเช่นการขุดคลองท่าดีจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมถึงฟื้นฟูป่าพรุควนเครงด้วยนะครับส่วนที่โรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีตำบลเขาหัวควายอำเภอพุนพินก็มีการเตรียมจัดสถานที่ต้อนรับนายกรัฐมนตรีและคณะนะครับที่จะเดินทางมาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในวันพรุ่งนี้ครับขณะเดียวกันชาวบ้านที่บ้านหาดผกตำบลท่าข้ามอำเภอพูนพินครับพื้นที่นี้ก็ยังคงมีน้ำท่วมขังสูงกว่า หกสิบ เซนติเมตรชาวบ้านกว่า ห้าสิบ ครัวเรือนนะครับต้องอพยพออกมาอาศัยอยู่บนถนนทางหลวงสาย สี่ศูนย์หนึ่ง สุราษฎร์ธานีตะกั่วป่าครับแล้วก็มีหลายคนนะครับเริ่มป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกแล้วด้วยครับ
ที่จังหวัดนราธิวาสค่ะพลเอกธีรชัยนาควานิชองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะจากนั้นเดินทางต่อไปมอบของพระราชทานให้ประชาชนที่จังหวัดยะลาและจังหวัดปัตตานีค่ะ ส่วนที่พัทลุงนะคะชาวบ้านตลอดสองฝั่งลำคลองปากประในอำเภอควนขนุนและอำเภอเมืองพัทลุงรวมกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือนยังได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าน้ำยังท่วมบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรเส้นทางเข้าหมู่บ้านก็ต้องนำสัตว์นะคะไปเลี้ยงกันบนถนนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเตือนประชาชนริมป่าเทือกเขาบรรทัดก็คืออำเภอกงหราศรีนครินทร์และศรีบรรพตซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยดินโคลนถล่มบอกว่าอาจเกิดดินสไลด์นะคะต้องระวังเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษค่ะ